สถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยและเกาหลีใต้ สาวไทยคว้าชัยได้มากถึง สี่ ครั้ง ซึ่งหากย้อนไปที่ทีมชาติเกาหลีใต้สามารถปราบทีมชาติไทย ต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในศึกเนชั่นลีก วันที่ สาม เดือน เก้า สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ในชิงแชมป์เอเชีย วันที่ สี่ เดือน หก สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ในเนชั่นลีก วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เก้า สองพันยี่สิบสอง ทีมไทยชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ในชิงแชมป์โลก วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน หก สองพันยี่สิบสอง ทีมไทยชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ในเนชั่นลีก วันที่ ยี่สิบหก เดือน ห้า สองพันยี่สิบสอง ทีมไทยแพ้เกาหลีใต้ หนึ่งต่อสาม เซต ยี่สิบห้าต่อสิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ในเนชั่นลีก จากข้อมูลจะเห็นได้ว่าช่วงหลังสาวไทยเป็นต่อสาวแดนกิมจิอยู่พอสมควร โดยตั้งแต่เกาหลีใต้ได้ผลัดเปลี่ยนผู้เล่นแทบยกแผง แต่พวกเธอยังไม่สามารถทำผลงานเทียบเท่าหรือใกล้เคียงที่ยุคทองเคยทำได้เลย ตลอดการพบกันสี่ครั้งที่ผ่านมาทีมชาติไทยแทบจะไม่เสียเซตให้กับทัพแดนโสมขาวเลย บ่งบอกถึงฟอร์มการเล่นและศักยภาพของตัวผู้เล่นที่ทางเรามีอยู่มากกว่าอย่างเห็นได้ชัด อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ